คือฮาลาลนี่นะครับคุณผู้ชมครับหลายคนก็เข้าใจว่าการที่เราจะบริโภคการที่เราจะกินอาหารเนี่ยเพียงแค่ไม่ปะปนกับเนื้อหมูแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ
إنسان.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Rodee Official และก็ YouTube อินซานทั้ง2ช่องทางแห่งนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามใครที่ยังไม่กด Follow นะครับก็ขอให้กดติดตามเลยณขณะนี้นะครับเวลาที่ผมมีโพสต์ใหม่ๆมีคลิปใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆนะครับแล้วก็อัพทั้ง2ช่องทางดังกล่าวนี้มันก็จะขึ้นตามหน้าฟีดของท่านทันทีนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาที่ผมจะมาพูดคุยกันในวันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีความเคร่งครัดปฏิบัติตามทุกขั้นตอนทุกระเบียบของทุกบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนะครับผมเองก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีความเคร่งในเรื่องของการปฏิบัติตัวตามหลักการของศาสนานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันบอกให้รู้กันนะครับว่าสิ่งนี้มุสลิมเขาทำและก็สิ่งนี้มุสลิมเขาไม่ทำตามหลักบทบัญญัตินะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามุสลิมจะปฏิบัติตามทุกข้อทุกบทบัญญัติในการดำเนินชีวิตได้นะครับวันนี้นะครับผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยจะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ได้มีโอกาสไปอธิบายไปบรรยายเกี่ยวกับฮาลาลวิถีชีวิตมุสลิมเมื่อปี 2562 ที่ผ่านมานะครับทำให้มีผู้คนออกมาแสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับการอธิบายเกี่ยวกับการบรรยายของอาจารย์ชัชชาตินะครับโดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่มีความอคติต่อศาสนาอิสลามแต่เดิมอยู่แล้วนี่เขาก็ไม่เห็นด้วยกับการบรรยายของอาจารย์ชัชชาติในครั้งนั้นเป็นอย่างมากโดยมีการแสดงความคิดเห็นในทางลบมากกว่าทางบวกนะครับบางคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าอาจารย์ชัชชาติเป็นมุสลิมเหรอที่จริงแล้วนะครับอาจารย์ชัชชาติก็ไม่ใช่เป็นมุสลิมนะครับท่านก็ยังคงนับถือศาสนาเดิมของท่านอยู่นะครับถ้าเราไปดูในการรับตำแหน่งของท่านของการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านก็ได้มีการสักการะบูชาตามศาสนิกที่ท่านนับถือนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันก่อนนะครับสั้นๆนะครับว่าอาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับฮาลาลวิถีชีวิตมุสลิมอย่างไรนะครับ
อนุญาตเข้าถึงวิถีฮาลาลก็ต้องเรียนเลยครับว่า ผมเนี่ยห่างไกลจากวิถีฮาลาลมากตอนที่ท่านนายกไปเชิญนะครับ ผมก็ต้องไปหาความรู้เลยครับ สิ่งแรกที่ไปที่เห็นนี่นะก็คือตรงนี้ครับ จุฬา13มั้งตรงข้างมาบึงกอง มีศูนย์ วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสถาบันมาตรฐานฮาลาลมีอาจารย์ประกรณ์กับอาจารย์ปรัชญาอยู่ คือสำหรับผมเนี่ยฮาลาลสมัยก่อนเนี่ยคือไม่กินหมู แค่นี้แหละ รู้แค่นี้ แต่พอไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์นี้ครับ จะรู้ว่าฮาลาลมันคือวิถีชีวิตจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่กินหมูมันมีฮารอมมีนายิส มีรายละเอียดมากมายเลยครับ ถ้ามีโอกาสถ้าใครไม่ชินไปดูพิพิธภัณฑ์ที่นี่ได้นะครับ ต่อเลยครับ เนี่ยมันคือวิถีชีวิตเลยมัน มีสิ่งที่เป็นฮารอม เยอะแยะเลย ฮารอมสัตว์มีเขี้ยว สัตว์มีเล็บ ฮารอมสัตว์มีพิษ ผมคิดถึงอะไรคิดถึงค้างคาวเลยอ่ะไอ้โควิดนี่แหละ โอ้ท่านเห็น ล่วงหน้าเลยครับถูกไหมว่ากินไม่ได้ห้ามกินโลหิต ห้ามกินสัตว์ที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าอย่างถูกวิธี รวมไปถึงเครื่องสำอางการใช้สอยวิถีชีวิตประจำวัน ผมตาสว่างเลยครับฮาลาลนะครับผมไปดูพิพิธภัณฑ์นี้แล้วก็ผมได้ไปพบเรียกว่าเป็นสำหรับผมนะคือผมว่าท่านคือปูชนียบุคคลนะฮาลาล for all ไม่ใช่ฮาลาล for มุสลิมนะครับผมว่าฮาลาลมีประโยชน์สำหรับทุกคนต่อเลยครับ เพราะอิสลามคือ ระบบแห่งการดำเนินชีวิตฮาลาลเนี่ยไม่ใช่มีประโยชน์แต่มุสลิมแต่คนที่ practice ทั่วไปก็มีประโยชน์ได้นะครับมีตัวอย่างครับไปนั่งคุยกับอาจารย์วินัยท่านให้ตัวอย่างน่าสนใจ นะครับเขาบอกว่าแนวคิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปี 2010 แล้วธุรกิจโลกถามว่ามันช่วยอย่างไรมันเป็นฮาลาล for all อย่างไรมีตัวอย่างอันนึงครับยาคูครับเพราะเราเห็นยาคูนะยาคูได้ตาฮาลาลฮาลาลได้ตาฮาลาลแต่เมื่อ 3-4 ปีก่อนมั้งเขามาขอถอนตาฮาลาลออกอันนี้ไปดูในไป search ในเว็บไซต์ได้มาขอถอนตาฮาลาลจากอาจารย์วินัยแหละอาจารย์วินัยก็ถามว่าทำไมถอนตาฮาลาลเขาบอกว่าวัตถุดิบมันเปลี่ยนมันไม่ได้ฮาลาลตามเส้นทางมาทำให้น้ำตาลไม่ได้ฮาลาลก็เลยต้องขอถอนตาฮาลาล พอถอนไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ อีก2 ปีกลับมาขอตาฮาลาลใหม่ อาจารย์ก็ถามว่าทำไมกลับมาขอใหม่อ่ะยอดขายลดลงเหรอ ยาคูบอกว่ายอดขายชาวมุสลิมไม่ได้ลดลง เพราะชาวมุสลิมเขาเชื่ออยู่แล้วว่านี่ฮาลาลมีตาไม่มีตาเขาก็เชื่อ แต่ยอดขายของคนไม่ใช่มุสลิมลดลง เพราะอะไรครับเขาบอกว่า มีตราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ายันแขกยันแขก เพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกมีฮาลาลเนี่ยมันทำให้มีความสะอาด มีคุณภาพพอเอายันแขกออกเขาไม่ซื้อเลยเขาบอกเฮ้ยมันเปลี่ยนขบวนการผลิตเขาบอกยอดขาย3จังหวัดชายแดนไม่ได้ลดลง แต่ยอดขายในเมืองพุทธลดลงเพราะถูกเอายันแขกออกไป ผมว่านี่คือสำคัญนะครับฮาลาล for all ฮาลาลไม่ใช่เฉพาะคนมุสลิมแต่มีประโยชน์สำหรับคนทั่วไปด้วยนะครับ
อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมไปดูคลิปเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องนะครับให้คุณผู้ชมได้คลิกไปดูเองนะครับซึ่งมันก็มีการเผยแพร่กันอยู่นะครับในช่องอินซานแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่อาจารย์ชัชชาตินะครับได้พูดคุยได้อธิบายได้บรรยายเกี่ยวกับอาหารฮาลาลนี้นะครับก็ได้มีการเผยแพร่ตามสื่อช่องทางต่างๆทั้ง Facebook และก็ทั้ง YouTube นะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นส่วนมากนี่นะครับก็เห็นด้วยกับการนำเสนอของอาจารย์ชัชชาตินะครับอย่างคอมเมนต์นี้นี่นะครับเขาบอกว่าดร.ชัชชาติพูดเป็นกลางมากนะครับชื่นชมในการเปิดใจเข้าหาคำสอนอิสลามคนแบบนี้สมแล้วครับที่จะได้เป็นผู้นำเพราะจะได้เป็นกลางนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ยังคงมีกลุ่มบุคคลที่แสดงความคิดเห็นในด้านลบไปเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่า โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่มีความอคติต่อศาสนาอิสลามเนี่ยเขาก็อาจจะแสดงความคิดเห็นในด้านลบมากกว่าด้านบวกนะครับต้องขออภัยนะครับอาจารย์ชัชชาติพูดเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมานะครับในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิดใหม่ๆนะครับในประเทศไทยของเรานะครับหรือว่าราวๆปี 2020 นั่นเองครับเรามาดูในเรื่องของฮาลาลนะครับที่จริงแล้วในศาสนาอิสลามนะครับการดำเนินชีวิตของมุสลิมนี่มันจะครอบคลุมทุกมิติ ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับฮาลาลคำว่าฮาลาลมันก็จะมีคำตรงกันข้ามของมันก็คือฮารอมฮาลาลและก็ฮารอมฮาลาลก็เป็นสิ่งที่อนุมัติฮารอมเป็นสิ่งที่ไม่อนุมัติฮาลาลถ้าเราทำไปแล้วก็จะได้บุญไม่บาปฮารอมทำไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่อนุมัติจะได้รับบาปซึ่งทั้งบุญและก็บาปนี่นะครับมุสลิมเขาเชื่อว่าเขาจะได้รับผลในวันโลกหน้าหรือว่าในหลังจากที่เขาสิ้นชีวิตลงนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจในคำความหมายของคำว่าฮาลาลและก็ฮารอมนะครับฮาลาลคือเป็นสิ่งที่อนุมัติฮารอมเป็นสิ่งที่ไม่อนุมัตินะครับใครที่ทำลงไปก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความถ้าเกิดว่าเราไม่มีความตั้งใจสมมติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มีความคับขันนะฮะจำเป็นที่ต้องทำถ้าไม่ทำแล้วมันจะเกิดผลเสียกับเรา มันก็กลับกลายเป็นสิ่งที่อนุมัติให้ทำลงได้นะครับ คุณผู้ชมครับในเรื่องของฮาลาลและก็ฮารอมในศาสนาอิสลามนี่ การดำเนินชีวิตของเขานี่ก็จะมีครอบคลุมเกี่ยวกับฮาลาลและก็ฮารอมไปทุกย่างก้าวเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ของการหาที่อยู่อาศัยตั้งแต่ของการประกอบอาชีพการหาความบันเทิงการเล่นกีฬาการทำงานการ ร่วมคบเพื่อนฝูง แต่คนส่วนมากนะครับในประเทศแล้วก็ต่างประเทศรวมไปถึงมุสลิมด้วยกันเองและคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับเขาจะมีความเข้าใจว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวกับฮาลาลจะครอบคลุมเฉพาะอาหารและก็เครื่องดื่มเพียงเท่านั้นนะครับแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับมันก็จะครอบคลุมไปทุกมิติในการดำเนินชีวิตของมุสลิมนะครับเราจะมาดูนะครับในเรื่องของกระบวนการฮาลาลวันนี้ผมจะมาพูดสั้นๆนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นภาพนะครับคำว่าฮาลาลนี่มันมีความสำคัญอย่างไรกับการบริโภคอาหารของมุสลิมนี่ คือฮาลาลนี่นะครับคุณผู้ชมครับหลายคนก็เข้าใจว่าการที่เราจะบริโภคการที่เราจะกินอาหารเนี่ยเพียงแค่ไม่ปะปนกับเนื้อหมูแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับผมเคยมีโอกาสไปร่วมอบรมครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับในการอบรมในครั้งนั้นถ้าจะไม่ผิดผมเพียงแค่คนเดียวที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับทีนี้เนี่ยนะครับแม่บ้านเขาบอกว่ามุสลิมสามารถที่จะทานอาหารนี้ได้อาหารนี้ไม่ปนหมูนะครับผมแม่บ้านเขาบอกว่าอาหารนี้ไม่ปนหมูมุสลิมทานได้นะครับคือจะบอกกับคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าการที่มุสลิมจะกินอาหารได้นั้นถึงแม้ว่าจะไม่ปนหมูแต่กระบวนการผลิตกระบวนการประกอบอาหารก็ต้องดูตั้งแต่ต้นๆเนิ่นๆเนี่ยนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือการที่เราจะรู้ว่าอาหารนั้นมุสลิมทานได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้จะบอกว่ามุสลิมทุกคนปฏิบัติตามแบบนี้นะครับบางคนก็ทานได้เป็นปกติอันนั้นมันอยู่ที่แต่ละบุคคลแต่เราจะมาพูดตามหลักเงื่อนไขของศาสนาอิสลามเขากำหนดมาอย่างนี้อาหารชิ้นใดอาหารชนิดไหนที่จะเป็นที่อนุมัติในการบริโภคของมุสลิมนั้นๆจะต้องผ่านกระบวนการฮาลาลแบบนี้แบบนี้เนี่ยนะครับข้อที่1นะครับการที่เราจะบอกว่าอาหารนั้นมุสลิมทานได้อาหารนั้นฮาลาลโดยเฉพาะสัตว์บกนะครับ การที่มุสลิมจะบริโภคสัตว์บกได้ต้องผ่านการเชือดนะครับแล้วคนที่จะเชือดสัตว์นั้นๆจะต้องเป็นมุสลิมนะครับเพราะอะไรหรือครับต้องเป็นมุสลิมเพราะว่าการที่มุสลิมเชือดไก่การที่มุสลิมเชือดสัตว์ต่างๆเนี่ยจะต้องมีการอ่านบทบทหนึ่งนั่นก็คืออ่านพระนามของพระผู้เป็นเจ้าคำอ่านของมันก็คือว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณีเสมอโดยคนที่จะอ่านบทนี้ได้ต้องเป็นบุคคลที่มีความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับซึ่งจะครอบคลุมทั้งผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ด้วยคนที่นับถือศาสนาคริสต์ตั้งแต่เดิมเนี่ยเขามีความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับก็บางทัศนะบางอุลามะนี่เขาบอกว่ามุสลิมก็สามารถที่จะไปทานอาหารที่ผลิตโดยที่ทำโดยที่ประกอบโดยคนที่นับถือศาสนาคริสต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ต้องผ่านการเชือดนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นคริสต์แบบทั่วไปกินอาหารที่ไม่ผ่านการเชือดอย่างคริสต์ที่เราเห็นในทุกวันนี้นี่บางครั้งนี่นะครับที่เขาไปบริโภคบางครั้งที่เขาจะไปบริโภคสัตว์เนี่ยนะครับเขาผ่านการ ฉีดให้ตายฉีดให้สัตว์นั้นๆตายแบบนี้กินไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคริสต์ที่ยังคงมีความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และก็ไปเชือดไก่มุสลิมสามารถที่จะไปรับประทานหรือว่าไปบริโภคเนื้อสัตว์นั้นได้นะครับข้อที่1ก็จะต้องเป็นมุสลิมหรือว่าคนที่มีความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เชือดไก่เพราะว่าการเชือดไก่การเชือดสัตว์นั้นมุสลิมจะมีบทหนึ่งก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั่นเองครับข้อที่2นะครับก็คือจะต้องมีอุปกรณ์ที่แหลมคมอย่างมีดเนี่ยนะครับเวลาที่จะไปเชือดไก่จะไปเชือดวัวเนี่ยต้องมีดที่แหลมคมเวลาเชือดแล้วเนี่ยนะครับต้องให้หลอดลมของสัตว์นั้นๆขาดอย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่จะให้เลือดที่อยู่ในสัตว์นั้นๆนะครับไหลออกมาให้หมดนะครับหลังจากที่มุสลิมเขาเชือดสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเขาต้องไปล้างให้สะอาดโดยไม่ให้มีการปนเปื้อนกับเลือดในร่างกายของสัตว์นั้นๆด้วยนะครับเพราะว่าเลือดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับมุสลิมในการที่จะกินในการที่จะรับประทานนั่นเองครับ ต่อมานะครับเวลาที่เขาเชือดถูกต้องตามหลักกระบวนการของศาสนาอิสลามแล้วนะครับเวลาที่เขาจะขนส่งตรงนี้ก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับเวลาที่จะขนส่งจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าข้อที่1มุสลิมเป็นคนเชือดข้อที่2มุสลิม ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในกระบวนการขนส่งถ้าเกิดว่าเรานำ สัตว์เนื้อสัตว์นั้นไปปะปนกับเนื้อสัตว์ที่ไม่ฮาลาลนะครับไปปะปนกับเนื้อสุกรอันนั้นก็ถือว่ายังไม่เป็นที่อนุมัติสำหรับมุสลิมนั่นเองครับคุณผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกนะครับว่าไม่ใช่มุสลิมทุกคนเนี่ยบริโภคอาหารฮาลาลเราอย่าไปดูมุสลิมคนใดคนหนึ่งที่ฝ่าฝืนในบทบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็จะไปตีความว่าทำไมคนนั้นทานได้แล้วคุณทานไม่ได้นะครับเพราะว่าบางคนเขามีความเคร่งมากน้อยแค่ไหนซึ่งมีในแต่ละบุคคลนั้นมีความเคร่งที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเองก็อยากจะขอความร่วมมือกับทั้งมุสลิมและก็คนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เราจัดงานอะไรต่างๆแล้วก็ได้มีการเชิญมุสลิมมาร่วมงานของเราเนี่ยก็อยากจะให้มีการจัดเตรียมอาหารฮาลาลให้กับกลุ่มพวกเขาด้วยนะครับข้อที่2ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามุสลิมไปร่วมงานกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะฮะซึ่งเราเป็นคนจำนวนน้อยไปร่วมงานกับกลุ่มคนที่ไม่ใช่มุสลิมซึ่งเป็นจำนวนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีการจัดเตรียมอาหารฮาลาลให้กับเราเราก็อย่าไปเรียกร้องเพื่อสร้างเป็นเงื่อนไขให้อะไรกับเขาให้มากมายนะครับเผื่อว่าจะเป็นภาระอะไรให้กับเขาอีกนะครับเราควรที่จะแยกจากกลุ่มเขาและก็ไปหาอาหารฮาลาลรับประทานด้วยตัวของเราเองหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกับเขาอย่างปกติได้ดีนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อเสนอนะครับให้กับทั้งสองฝ่ายถ้าเกิดว่าเราจะทำกิจกรรมก็ ควรที่จะเตรียมอาหารฮาลาลให้กับเขาถ้าเกิดว่า เราไม่เตรียมอาหารฮาลาลมุสลิมไปร่วมกิจกรรมกับเขาแล้วนี่นะครับ ก็อย่าไปเรียกร้องมากมายนะครับเดี๋ยวจะเป็นภาระให้กับเขาจะเป็นปัญหาอะไรกับเขาอีกนะครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายนะครับผมขอฝากนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกระแสของการเกลียดชังในศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่ม สุดโต่งกลุ่มหนึ่งนี่นะครับเขาได้นำกระแสนำประเด็นของฮาลาลเนี่ยมาโจมตีอิสลามเขาบอกว่าอิสลาม หากินกับโลโก้ฮาลาลเรื่องนี้ผมไม่สามารถที่จะเจาะลึกกันได้นะครับว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายหรือเปล่าแต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับการที่ โรงงานต่างๆผู้ประกอบการต่างๆจะขอโลโก้ฮาลาลนั้นก็ไม่ได้เป็นภาคบังคับของศาสนาอิสลามนะครับ ทางองค์กรมุสลิมเขาก็ไม่ได้ไปบังคับ ทุกโรงงานต้องขอฮาลาลแต่ผมจะบอกกับทุกคนนะครับว่าการที่ผู้ประกอบการจะไปขอฮาลาลนั้นทางองค์กรมุสลิมเขาไม่เคยบังคับให้กับผู้ประกอบการไหนๆไปขอฮาลาลจากเขาเลยนะครับเพียงแต่เกิดความสมัครใจจากผู้ประกอบการเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าการมีโลโก้ฮาลาลอย่างที่อาจารย์ชัชชาติได้อธิบายในบรรยายของท่านเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับมีบริษัทหนึ่งบริษัทนมเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเขามีโลโก้ฮาลาลจากนั้นเขาก็ได้ไปยกเลิกโลโก้ฮาลาลปรากฏว่ายอดจำหน่ายของเขาลดลงหลังจากที่ไม่มีโลโก้ฮาลาลแล้วก็ยอดจำหน่ายนั้นไม่ใช่ว่าจะลดลงในจำนวนของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเลยนะครับจะมีจำนวนลดลงในกลุ่มของบุคคลที่ไม่ใช่มุสลิมด้วยซ้ำไปนะครับเนื่องจากว่าคนศาสนิกอื่นๆที่ เข้าใจในกระบวนการฮาลาลจริงๆนี่เขาก็จะให้การยอมรับในโลโก้นี้เป็นอย่างมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่มีโลโก้ฮาลาลการที่ผลิตภัณฑ์ของคุณมีฮาลาลแล้วนี่มันจะทำให้การรองรับทางตลาดนี่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นยิ่งปัจจุบันนี้นี่นะครับโลกมุสลิมอย่างเช่น ประเทศซาอุดิอาระเบียนี่เขาก็ได้มีการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะทำให้เป็นโอกาสดีสำหรับผู้ประกอบ การในการผลิตอาหารต่างๆเพื่อที่จะส่งออกอาหารของท่านผลิตภัณฑ์ของท่านไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียเพราะว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้เช่นประเทศซาอุดิอาระเบียประเทศอาหรับนะครับอียิปต์นะครับอาบูดาบีประเทศดูไบอะไรพวกนี้เนี่ยอาหารที่จะเข้าไปจำหน่ายในประเทศของเขาเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการฮาลาลเพียงเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยครับผลประโยชน์ที่จะได้มาจากการมีโลโก้ฮาลาลมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับ คนที่นับถือศาสนาอิสลามที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับมันจะมีผลประโยชน์กับการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบการนั้นๆเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้มีโอกาสมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับคนอื่นๆได้ติดตาม ในช่องของผมไปเช่นเดียวกันกับคุณนะครับเผื่อว่าเรามีโพสต์ใหม่ๆมีคลิปดีๆนะครับเวลาที่ผมอัพลงทั้ง Facebook และก็ YouTube มันก็จะเด้งขึ้นหน้าฟีดของทั้งสองช่องทางของคุณทันทีเลยนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดลงไปแล้วมีข้อผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างมากนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องราวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมในเพจนี้นะครับ Rodee Official แล้วก็ YouTube อินซานวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إنسان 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 إنسان.